สีเน,น่สนธิริมทองกุลเห็นหน้าอะไรยังถ้าลูกปืนมีตาได้มันจะยิงเข้าตรงนี้มาดิปักตายสิทธทิ์นองคาร์ะสนธิริมทองกุลเสื้อเหลืองเสื้อน้ำเงินด้วยเจอหน้าอะไอยังคนที่ชื่อชัดเจนสกลนครทำงานเป็นพนักง,งานขับรถธนาคารเกษตรและเพื่อสาก์การเกษตร ดูหน้านะไว้ไอ้นี่แล้วก็ดูหน้าไอ้ที่มันยืมตังตัวข้าพเจ้าสิทธิ์น้องข้ารเสิทธิ์พี่สองแสนเก้ามันอ้างว่ามันรู้จักนายประพน์ช่างดีนายสุรพลธานิคุณซึ่งเป็นเสี่ยวราชวงศ์จัก,กรีองค์ประเทศพรนะรัตนรัชสุดาที่มอบพระราชบรัญญัติให้ลูกสาวบันคนโคราชมาอยู่สกลนคร แล้วก็อีอัธราธานีคุณเป็นลูกสาวบักสุรพลธานีคุณรับมาจากองค์มาแทบแล้วก็องค์จุฬาพรมขอคอนแกนอย่างนีเ้เขาเรียกว่าอะไรสิทธิ์น้องของกระวะสิทธิ์พี่ทุกคนโปรดทบทวนคำพูดง่ายไปงับกลัว